เป็นเพลงละครนะครับผมที่ ที่ น้องเราเล่นแต่เราไม่ได้เล่น <laughs> แล้วก็จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยก็ได้กระแสตอบรับที่ดีเหมือนกันนะฮะ ก็ฟังดีกว่าครับเพลงละ ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่ฉันมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ ที่ต้องการ รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แต่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วเจ็บขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้าจะไป ให้เธอได้นานให้ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป มองดาวที่ฉันเลือนลอยเห็นความอ้างว้างมาคลุมหัวใจถึงรักกันมากเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แต่กอดเธอไว้ให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ ห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้าจะไป ให้เธอได้นานให้ขอเวลาได้ไหมตัวอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนก็ยอมไม่อาจห้ามไปล่อยที่เธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว แค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ ทำอย่างนี้ทำไม ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าจับมือจับมือ เมื่อกี้นะฮะที่ที่มีเหตุผลที่ว่ามาให้จับมือกันช้าไปหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผม กลัวล้อมหลุด <laughs> นะครับผมอ่าเดี๋ยวเป็นช่วงเวลาเวียนเทียนไม่ใช่เวียนเทียนสิเดินสายจับมือนะฮะอ่าขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณที่ยังยื่นมือมาให้นิวเดอะสตาร์จับบ้างนะครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ด้านหลังก็อยู่ด้วยนะครับผมฮะซีริต้า อ่าซีริต้าซีริต้าต้องยิ้มตลอดเวลานะจ๊ะได้นะจ๊ะโอเคไม่งั้นไม่สวยนะยิ้ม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 อย่างเงี้ยยิ้มเออครับผม เอายิ้มยิ้มยิ้มเออ ครับผมก็ร้องเพลงของตัวเองมาเยอะแล้วอยากจะร้องเพลงของ